างกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่ากระทรวง ดี อี เอส ได้ยื่นเรื่องขอให้ปิดเว็บไซต์มังกรฟ้าเป็นแพลตฟอร์มขายสลากกินแบ่งรัฐบาลทางออนไลน์วันนี้ทนายเปียกแล้วก็ ซี อี โอ ของมังกรฟ้าก็เดินทางไปที่ศาลด้วยพร้อมบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดหลักฐานเด็ดที่จะเช็คบิลย้อนหลังผอ.กองสลากและกระทรวง ดี อี เอส ครับ ทนายเปียกนายอนันต์ชัยชัยเดชพร้อมกับนายพัชระเมษิยาพรหรือว่านายแทมผู้บริหารมังกรฟ้าเดินทางไปที่ศาลอาญาเพื่อฟังการไต่สวนนัดสุดท้ายกรณีที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า ดี อี เอส ยื่นคำร้องให้ศาลอาญามีคำสั่งระงับการเผยแพร่หรือลบเว็บไซต์มังกรฟ้าและเว็บไซต์ลักษณะเดียวกันรวมห้าเว็บไซต์ ทนายเปียกบอกว่าวันนี้มีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนเรื่องที่ตกเป็นประเด็นเนี่ยมีสองเรื่องก็คือหนึ่งการขายสลากเกินราคาและสองการเอาโลโก้มังกรฟ้ามาปิดบาร์โค้ดซึ่งผิดพรบคอม สองประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญในกองสลาก พลัส ด้วยนะครับ โดยชี้แจงว่าการเอาโลโก้ของมังกรฟ้ามาปิดบาร์โค้ดเพื่อเป็นการป้องกันการเอาสลากไปขายเวียนซึ่งเคยเกิดขึ้นจริงมาแล้วไปฟังเสียงทนายเปียกครับ
ครับก็ผมอยากจะฝากบอกนะผอ.สำนักงานสลาก คุณบอกว่าผมเอาบาร์โค้ดผิดผิดผิดพรบคอมแล้วแพลตฟอร์มอื่นเอาบาร์โค้ดผิดทำไมคุณไม่ดำเนินคดีปิด ปิดเหมือนกันปิดเว็บไซต์เลย นะ แล้วก็ทำไมเขาบอกว่ารับซื้อมาเก้าสิบคนที่ขายให้กองสลากพลัสเก้าสิบทำไมคุณไม่ไป ตัดโควต้าเขา เหมือนของผม อืมแต่ว่าเรื่องใครขายแพงขายถูกเนี่ยผมไม่ได้มายหรอกครับเพราะมันเป็นเพราะมันเป็นข้อเท็จจริงที่มีอยู่จริงมันเกิดขึ้นจริง มันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้
เปียกบอกว่าการขายสลากเกินแปดสิบบาทคือเรื่องปกติเป็นข้อเท็จจริงที่มีอยู่จริงๆไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนก็ตามแต่มังกรฟ้ากลับโดนข้อหาขายสลากเกินราคาก็เลยขอตั้งข้อสงสัยว่าทำไมถึงมีเพียงมังกรฟ้าที่โดนตัดโควต้าเป็นการเลือกปฏิบัติหรือไม่ ทนายเปียกยังฝากไปถึงรัฐบาลไปถึงอนุกรรมการแก้ไขหวยแพงและสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลให้ดำเนินคดีกับผู้ที่ขายหวยให้กับกองสลาก พลัส เกินแปดสิบบาทรายอื่นๆด้วยไม่ควรเลือกปฏิบัติ หลังจากนี้หากศาลมีคำพิพากษายกฟ้องก็จะดำเนินคดีกับผู้อำนวยการกองสลากซึ่งฝั่งตนเนี่ยมีพยานหลักฐานว่ามีความผิด นอกจากนี้มีหลักฐานที่จะโยงไปถึงกระทรวง ดี อี เอส ด้วยนะครับ ล่าสุดศาลอาญานัดฟังคำสั่งปิดหรือไม่ปิดเว็บมังกรฟ้าอีกทีวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้ครับ